เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้า บ้านสวยๆไปชมเล็กสีเล็กอยู่นะครับ บ้านสวนครับบรรยากาศดีร่มรื่นตัวบ้านยกพื้นกำลังสวยครับผมเหมาะ ทำเลดีมีเพื่อนบ้านนะครับ น้ำไฟสะดวกไม่เปลี่ยว เดินทางสะดวกใกล้ตลาดใกล้ร้านค้า แต่พื้นที่เยอะครับไว้ปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวได้ไม่แออัดไม่วุ่นวาย มีบ้านหนึ่งหลังครับ2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถง มีครัวบนบ้านนะครับ ภายในห้องโถงกว้างใหญ่มากเลย ยกพื้นครับเหมาะๆลมโชยเย็นสบาย แล้วก็มีครัวด้านล่างนะครับ มีครัวด้านบนกับครัวด้านล่างด้วย มีต้นมะม่วงมะปรางด้วยนะครับ เก็บผลผลิตได้แล้ว อากาศดีร่มรื่นสไตล์บ้านสวนครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มาชี้เป้าเลือกซื้อกันประจำเลยไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ครับ แปลงนี้อยู่จังหวัดระยองครับ จังหวัดระยอง ชากใหญ่ระยอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ จะนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ ราคาเปิดมาที่ 2,590,000 บาทครับ พื้นที่ 220 ตารางวา ติดถนนเดินทางสะดวก น้ำไฟสะดวก สนใจสายตรงเข้าไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ